ต่ายชุติมา ตอบกลับชาวเน็ตหลังเจ้าตัวโดนเซะเรื่องที่เคยสัมภาษณ์ถึงอดีตสามี ไม่อยู่นิ่งอีกต่อไปสำหรับสาวต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่ก่อนหน้านี้ทางสาวต่ายนั้นโดนเซะหลายเรื่องเกี่ยวกับอดีตสามีอยู่เรื่องแต่ก็ยังมีหลายๆคนอยากให้ทางสาวต่ายกับทางคุณทิม return กัน ซึ่งไม่นานมานี้ทางสาวต่ายเองก็ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์เซะ เกี่ยวกับเรื่องในอดีตที่ทางสาวต่ายได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า คุณแม่ได้โปรดอย่าลืมอดีตที่ตัวเองไปสัมภาษณ์ออกทีวีแล้วก็ให้ฝ่ายชายเสียหายหายนะคะโปรดจำสิ่งตรงนั้น ด้วยค่ะได้แค่หน้าที่แม่พอไม่ควรเป็นหน้าที่เมียค่ะไปต่อคิวก่อน จะมาอยากได้อะไรตอนที่เขาจะได้เป็นนายกคะอยู่ตั้งนานทำไมถึงไม่ได้ อยากได้คะเลิกกันไปดีๆไม่ว่าเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ค่ะคุณฟ้องเขาด้วยแล้วคุณก็หาว่าเขาทำร้าย ร่างกายคุณไม่ได้ดูชนะนะคะคุณดูแบบพูดได้ไหมจะฟ้องหรือเปล่าจะโดนฟ้องหรือเปล่าคะ ประชาชนเขาจำได้นะคะว่าคุณสัมภาษณ์อะไรใน YouTube สื่อสังคมต่างๆภาพนั้นมันก็ยังจำอยู่ค่ะ มองบนก่อนอย่ามาคะงานนี้สาวต่ายได้มาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครลืมลงค่ะและไม่ได้ต่อคิวค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยคิดแทนนะคะ